ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะที่ 22 นะคะกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้นะคะวันนี้พบกับชุดเซตนะคะ EP ที่ 38 นะคะท่านผู้ชมนุชมีชุดเซตนะคะ EP ที่ 38 มาแบ่งปันนะคะ จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะนุชจัดชุดเซตสุดคุ้มให้เลย ในราคา 3 ต้นนะคะ 200 บาทนะคะ ส่งฟรีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะท่านผู้ชมได้บอนนะคะทั้งหมด 3 ต้นด้วยกันนะคะ 3 ต้นในตะกร้านะคะ ในราคา 200 บาทเท่านั้นนะคะ 200 บาทส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมย้ำนะคะ ส่งฟรีไปเลยนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะ โทรนะคะหรือแอดไลน์สแกน QR code ทางด้านล่างได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนุชฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์ให้นุชด้วยนะคะกดไลค์ตรงรูปนิ้วโป้นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ เวลานุชลงคลิปนะคะ ท่านผู้ชมนะคะจะได้มองเห็นนุชเนาะเป็นคนแรกๆนะคะจะได้ทันเนาะชุดเซ็ตราคาเบาๆนะคะ จะได้ทันเนาะเปิดมา จะได้เจอก่อนเพื่อนๆนะคะ ชอบถูกใจต้นไหนก็จะได้ซื้อกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ โทรเข้ามาสั่งนะคะ บอกด้วยนะว่าสั่งชุดเซต EP ที่ 38 นะคะ ราคา 200 บาทเนาะนุชมีมาแบ่งปันที่ 10 ชุด 10 เซตด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ให้ 200 ส่งฟรีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ส่วนมากจะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ จะเป็นหนุมานเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมานะ ถ้าแพ็คทันวันนี้นะคะหนูจัดส่งให้วันนี้นะคะ ถ้าไม่ทันเนาะขอเป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะคะท่านผู้ชม แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ แพ็คให้อย่างดีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รับรองว่าน้องไปถึงนะคะ สดชื่นแน่นอนเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะนุชจะพาไปดูนะคะว่าแต่ละตะกร้านะคะ มีต้นอะไรกันบ้างนะคะ มาต้นที่ตะกร้าที่1นะคะ ตะกร้าที่1นะคะ ต้นนี้เนาะจะเป็นหมอจินดานะคะ หมอจินดา1ต้นนะคะ แล้วก็หมอสีน้อยนะคะ หมอสีน้อย1ต้นนะคะ ดูนะ หมอสีน้อยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ เริ่มกัดมาแล้วเนาะหนุมานขัดสมาธิ1ต้นเนาะตะกร้านี้ตะกร้าที่1นะคะ ตะกร้าที่2ก็จะมี เหมือนกันนะคะหมอสีน้อยนะคะ1ต้น หมอจินดา1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธิ1ต้นนะคะต้นนี้นะคะกัดออกมาสวยมากๆเลยนะคะ หนุมานขัดสมาธินะคะนี่นะตัวนี้เป็นหนุมานขัดสมาธินะ จะเป็นบอนเก่าเนาะนี่นะหนุมานนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่2นะคะ200 บาทเท่านั้นเนาะเดี๋ยวไปดูที่ตะกร้าที่3นะคะตะกร้าที่3ก็จะเป็นนางรากสดนะคะนางรากสดแดง1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นจังหวัดสงขลานะคะ1ต้นเนาะเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะนี่นะ ต้นที่3นะคะก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมนี่นะสวยๆเลยนะคะต้นฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่3นะคะต่อไปตะกร้าที่4ก็จะเหมือนกันนะคะก็จะมีจังหวัดสงขลานะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็นางรากสดเทวี1ต้นสวยๆเลย แล้วก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมนี่นะสวยมากๆเลยนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่4นะคะ ต่อมาไปดูตะกร้าที่5นะคะเริ่มมีแดดแล้วเนาะตะกร้าที่5นะคะก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ1ต้นเนาะโอ้ยต้นนี้สวยนะคะหนุมานขัดสมาธินะคะ1ต้นนะคะต้นใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็จะเป็นพญาไกรราชนะคะพญาไกรราชนะคะตะกร้านี้นะคะป้ายเขียวแบบนี้เลยนะคะนี่นะพญาไกรราชนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะ ไปดูที่ตะกร้าที่6นะคะก็จะเป็นนางรากสดแดงนะคะ1ต้นนะคะแดงสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธิ1ต้นนะคะนี่นะ แล้วก็จะเป็นพญาไกรราชนะคะ1ต้นนะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะแอบติดป้ายมาด้วยนะคะนี่นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะชุดนี้อยู่ที่ตะกร้าที่6นะคะ ต่อมาไปดูตะกร้าที่7นะคะตะกร้าที่7นะคะก็จะมี หัวใจทศกัณฐ์นะคะหัวใจทศกัณฐ์โตมานะคะใบใหญ่นะคะกัดสีแดงเต็มที่สวยมากๆนะคะแดงสดๆไปเลยนะคะนี่นะหัวใจทศกัณฐ์นะคะ1ต้นนะแล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ1ต้นนางรากสดแดงเนาะแล้วก็จะเป็นพญาไกรราชนะคะ1ต้นนะคะพญาไกรราชนะคะติดป้ายเขียวมาด้วยนะคะแบบนี้เลย ตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะต่อไปไปดูที่ตะกร้าที่8นะคะตะกร้าที่8ก็จะเป็นวาสุกรีนะคะ1ต้นนะคะวาสุกรีจะเป็นบอนเก่านะคะนี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะวาสุกรี1ต้น แล้วก็จะเป็นพญาไกรราชนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นหัวใจทศกัณฐ์นะคะ1ต้นนะคะนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชมแดดส่องแล้วเนาะ ไปดูที่ตะกร้าที่9นะคะ ตะกร้าที่9ก็จะเป็นวาสุกรี1ต้นนะคะ พญาไกรราชนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นหัวใจทศกัณฐ์นะคะนี่นะ สวยๆเลย1ต้นนะคะนี่นะตะกร้าที่9เนาะ8 9 10ก็จะเป็นหน้าไม้ที่เหมือนกันเนาะ ตะกร้าที่10นะคะก็จะเป็นวาสุกรี1ต้นนะคะ แล้วก็หัวใจทศกัณฐ์นะคะ1ต้นนะคะสวยมากๆนะคะนี่นะหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพญาไกรราชนะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะวันนี้เนาะ10ชุด10เซตนะคะในราคา200บาทเท่านั้นนะคะ200บาทส่งฟรีไปเลยนะคะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะโทรมาสั่งได้เลยนะคะ ถ้าแพ็คทันนะคะนุชส่งให้วันนี้เนาะถ้าไม่ทันยังไงขอเป็นวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชม10ชุด10เซตนะคะ200บาทส่งฟรีนะคะใครเห็นคลิปแล้วนะคะรีบมาโทรมาได้เลยเนาะ โทรมาหรือไลน์มาก็ได้นะคะแจ้งด้วยนะคะสั่งชุดเซตนะคะ EP ที่38นะคะ ราคา200บาทนะคะแล้วก็ระบุให้ด้วยนะคะ ว่าต้องการโอนนะคะหรือว่าปลายทางนะคะอย่าลืมเนาะ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะวันนี้เป็นราคาแบบว่าสุดคุ้มไปเลยนะคะวันนี้เป็นราคาสุดคุ้มเลยเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนุชอย่าลืมกด ถูกใจให้นุชด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีนะคะหัวใจทศกัณฐ์สวยๆนะคะท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ